สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันทาวรแก้วหลวงคำแล้วก็ทักทายไปยังทุกที่ทุกทางทุกแพลตฟอร์มที่คลิปของผมจะไปถึงด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันมีทิปดีๆ เล็กๆ น้อยๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆไปรู้จักคีย์ลัดหรือ shortcut การใช้งานของ add-on อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า WhatsAppPlus WhatsAppPlus บางคนเพิ่งแวะเข้ามาฟังนะครับ เพื่อนบางคนก็จะถามว่า WhatsAppPlus คืออะไร WhatsAppPlus คือ add-on นะครับของ WhatsApp ใน Desktop หรือระบบปฏิบัติการ Windows นั่นเองนะครับ ใช้งานเพื่อแชท โทร หรือส่งข้อความเสียงหาเพื่อนๆในกลุ่ม WhatsApp ด้วยกัน WhatsApp นี้เดิมทีแล้วใช้อยู่ในระบบปฏิบัติการ Android และ iOS นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ขยายมาถึงระบบปฏิบัติการ Windows แล้วนะครับ ทางผู้พัฒนาเขาก็ไม่เพิกเฉยนะครับ พัฒนา add-on ของ NVDA ก็คือ WhatsAppPlus มาให้ตาบาอย่างพวกเราได้ใช้งานแบบง่ายๆ เท่าที่จะง่ายได้นะครับ ก็เลยหยิบยกเอาคีย์ลัดในการใช้งาน WhatsAppPlus มาฝากเพื่อนๆนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้ง WhatsAppPlus นั้นให้ไปโหลดตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ผมก็จะเอาลิงก์ไปวางไว้ในใต้คำอธิบายนะครับ พร้อมกันแล้วเราไปรู้จักกันเลยนะครับ อีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจอยากติดตั้ง WhatsApp เวอร์ชัน Windows นะครับ ก็ไปโหลดมาติดตั้งนะครับ ซึ่งผมก็จะวางลิงก์ไว้ในใต้คำอธิบายเช่นเดียวกันนะครับ ผมจะข้ามในการพาติดตั้งไปก็แล้วกันนะครับ พร้อมแล้วเรามารู้จักคีย์ลัดต่างๆ กันดีกว่านะครับ เริ่มจาก Alternate เลข1นะครับ Alternate เลข1ย้ายโฟกัสไปที่รายการแชทนะครับ ก็คือเหมือนกับที่ผมแนะนำก็คือ Unigram Plus นั่นเองนะครับ ลักษณะแบบนั้นนะครับ Alternate เลข1ก็กลุ่มไหนที่แชทเป็นกลุ่มล่าสุดเขาก็จะไปโฟกัสอยู่ในกลุ่มนั้น ถ้าเรากด Alternate เลข1นะครับ Alternate เลข2นะครับ Alternate เลข2เป็นการย้ายโฟกัสไปที่รายการแชทสุดท้ายแบบเปิด อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองใช้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ Alternate D นะครับ Alternate D เป็นการโฟกัสไปในช่องแก้ไข เพื่อพิมพ์ข้อความนั่นเองนะครับ ถ้าเขาโฟกัสอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องกด เพราะว่ากดก็ไม่มีความหมายอะไร เขาก็จะไปโฟกัสอยู่ตรงนั้นอยู่ดี Alternate T Alternate T เป็นการประกาศชื่อและสถานะของการแชทแบบเปิดนะครับ อันนี้ก็ลองใช้ดูนะครับ Alternate Shift C นะครับ Alternate Shift C เป็นการโทร ไม่ว่าจะเป็นการโทรส่วนตัวหรือแบบกลุ่มนะครับ เราสามารถกด Alternate Shift บวก C ได้นะครับ เมื่อเราอยู่ใน Contact หรือกลุ่มนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดกลุ่มนั้นมีการโทรอยู่แล้ว เราสามารถกด Alternate Shift C เพื่อเข้าร่วมในการคุยกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ Alternate Shift V นะครับ ต่อมา Alternate Shift V เป็นการโทรวิดีโอไปยัง Contact หรือกลุ่มนะครับ Alternate Y Alternate Y เป็นการรับสาย ไม่ว่าจะเป็นรับสายแบบกลุ่มหรือ Contact ก็สามารถทำได้นะครับ Alternate N Alternate N เป็นการปฏิเสธสาย หรือถ้าเราคุยอยู่เราสามารถออกจากสายได้ด้วยการกดปุ่ม Alternate N นะครับ ทีนี้มาถึงที่ WhatsAppPlus เขาบอกว่าเขากำลังดำเนินการอยู่ก็คือว่าคีย์ลัดต่างๆ ที่ผมจะบอกต่อไปนี้ อาจจะทำได้ในอนาคต หรือบางฟังก์ชันอาจจะทำได้แล้วนะครับ เพราะว่า WhatsAppPlus เขาอัปเดตอย่างต่อเนื่องหลายเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันปัจจุบันก็คือเวอร์ชัน1.2.1 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ยังเป็นรุ่นเบต้าอยู่ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ Alternate A นะครับ อันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรืออาจจะมีแล้วก็ได้นะครับ ผมยังไม่ได้ทดลอง ก็ลองไปทดลองใช้ดูนะครับ Alternate A เป็นการปิดหรือเปิดไมโครโฟนนะครับ ถ้าเขาเปิดอยู่แล้ว เรากด Alternate A ก็จะเป็นปิด ถ้าเขาปิดอยู่แล้ว Alternate A ก็จะเป็นเปิดนะครับ Alternate V Alternate V ก็คือปิดเปิดกล้องนั่นเองนะครับ Alternate O Alternate O ก็คือตัวเลือกเพิ่มเติม Ctrl R Ctrl R เป็นการบันทึกข้อความเสียงนะครับ ถ้ากดอีกครั้งก็จะเป็นการส่งข้อความเสียงนะครับ Ctrl D Ctrl D เป็นการยกเลิกข้อความที่เราบันทึกณขณะนั้น ถ้าเราไม่พอใจในคำพูดคำจาของเรา อาจจะพูดไม่สุภาพต้องการอยากยกเลิกนะครับ ไม่ต้องการส่งนะครับ ก็สามารถกด Ctrl D เพื่อยกเลิกข้อความได้เลยครับ Ctrl Shift D Ctrl Shift D นี่จะเป็นการหยุดหรือบันทึกข้อความต่อ สมมติว่าเราบันทึกข้อความไปแล้ว มีคนเรียกเรา เราต้องการหยุดพูดกับเขาเราก็แค่กด Ctrl Shift D แล้วก็ไปพูดกับคนที่เรียกเราหรือไปจัดการปัญหาเราให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยกด Ctrl Shift D เพื่อบันทึกข้อความต่อนั่นเองนะครับ Alternate Delete นะครับ Alternate Delete นี่เป็นการลบข้อความหรือลบแชทต่างๆ ในกลุ่มนั้นๆนะครับ Ctrl P เพื่อเปิดโปรไฟล์แชทปัจจุบัน ก็ลองไปใช้ดูนะครับ Ctrl Shift E สลับโหมดเพื่อจะลบหรืออ่านข้อความแชทนั้นๆนะครับ คนที่เราไม่ได้เพิ่มใน Contact หรือเพิ่มเป็นผู้ติดต่อนั่นเองนะครับ Alternate Q Alternate Q เป็นการตอบสนองข้อความ อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ Alternate S Alternate S เป็นการติดดาวข้อความนะครับ ถ้าเกิดข้อความไหนเราพอใจเราอยากเก็บไว้ ถึงเราลบข้อความนั้นก็จะยังอยู่ ก็คือกด Alternate S นะครับ Alternate F คราวนี้ F คือ F freelance นะครับ เป็นการ forward หรือส่งต่อข้อความนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ Alternate R Alternate R เป็นการ reply นะครับ หรือเป็นการตอบข้อความเพื่อนนั้นๆที่ส่งมาหาเรานะครับ Alternate Shift R นะครับ Alternate Shift R เป็นการทำเครื่องหมายว่าอ่านแล้วนะครับ Ctrl C อันนี้ตรงๆเลยนะครับ Ctrl C ก็คือคัดลอกข้อความ Alternate C Alternate C เป็นการแสดงข้อความ Pop up ก็ลองเอาไปใช้ดูเหมือนกัน ถ้าต้องการไปตั้งค่าก็คือกด Insert Ctrl W นะครับ เพื่อไปการตั้งค่าของ WhatsAppPlus นะครับ Alternate เลข 3 Alternate เลข 3 ก็คือย้ายไปยังข้อความที่ยังไม่ได้อ่าน Ctrl N นะครับ Ctrl N November เป็นการแชทข้อความใหม่นั่นเอง สมมติว่าเราต้องการอยากไปแชทข้อความ เราต้องการอยากไปแชทกับคนอื่น เราก็กด Ctrl N ไปเพื่อสร้างแชทใหม่นั่นเอง ไปหาเพื่อนใหม่เพื่อแชทนะครับ Ctrl Shift A Ctrl Shift A ก็คือการแนบไฟล์ หรือการส่งไฟล์ให้กันนั่นเองนะครับ เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ ขอให้เพื่อนๆไปลองใช้กันดูว่า ยากหรือง่าย ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้ง WhatsApp ก็ไปติดตั้งแล้วก็ไปใช้งาน แต่คนที่จะติดตั้ง WhatsApp เวอร์ชัน Desktop ได้ ท่านต้องมีหน้าจอนะครับ ถ้าเป็น PC ก็ต้องมีหน้าจอ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจอโน้ตบุ๊กก็มีอยู่แล้ว เพราะเราต้องเอาโทรศัพท์ไปสแกน QR code ในหน้าจอนั่นเองนะครับ สรุปแล้วก็คือเราใช้บัญชี WhatsApp มือถือกับ Desktop บัญชีเดียวกันนะครับ เอาละผมก็ต้องไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการใช้โปรแกรมและแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เป็นประโยชน์ต่อ ตัวเองและคนรอบข้างนะครับ ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้า มีความสุขตลอดปีตลอดไป จากใจของผมจันถาวรแก้วหลวงคำ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ